Oh my god หาชิมา Oh yeah เอาอีนี่พูดภาษาอังกฤษกูพูดภาษาเกาหลี And everybody get on the floor. แต่อันนี้มัน pre-show. On the floor. Get on the floor. Get on the floor. Everybody put your dick up on the floor. On the floor. นี่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
ไม่ได้ซ้อมใช่ไหม
ฮะ
ไม่ต้องอนุญาตเข้ามาเลย
มาตามป้ายเลย อันนี้คือไม่มีเสื้อที่ดีกว่านี้เหรอเสื้อขาดหมดเลย
เต้นหนักเต้นหนักเต้นแรง
Passcode คืออะไรครับต้องมีรหัสก่อนเข้า
ไม่มีครับ มีแต่ใจมาได้ไหมครับ
ชอบมากเข้าไปโคตรเท่
พี่ถ้าเกิดเอา snack อะไรก็บอก อันนี้อร่อยที่สุด
ไหนอะไรอ่ะ
Crispy Crepe
ไม่ใช่ อ๋อโลโก้อยู่นี่
เลยไม่ต้องขออนุญาต
ครับเชิญ
เลิศสุด
เริ่มเที่ยงคืน
เริ่ม
เริ่ม
กลับบ้านก่อน ไม่หยิบของครับ
แต่ว่าโชว์มันไม่นานแต่อยากให้ลงไปดูนะ
เนี่ย
อร่อยมากอร่อยมากที่ขายตามท้องตลาดอีก
หมายถึงอะไรเหรอ
เวเฟอร์เหรอ
เครปเครป
อ๋อ
หรือว่าทำไมกูเอง
ไม่ใช่เดี๋ยว อันนี้คือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปพูดไปถ่ายแล้วไม่กินไม่ไหวแล้ว
อ่ะทุกคนหันหลัง
ไม่กินไม่กิน
หันหลังหลับตา มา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  มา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  เอ๊ ลูก
ลูกเก่งมาก
เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่แถวอารีนาเมืองทองธานีว่าใหญ่แค่ไหนแล้วก็ว่า นักร้อง ศิลปินทั่วโลก ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับเริ่มจากชั้น3ครับที่เราอยู่ ตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงใครเล่น คลาสสิคอ เดี๋ยวเราลองเอาเวลาให้เขาฟังดีกว่า เฮ้ยไม่มีใครว่าแปลว่าผี โอ้สวัสดีครับ อ๋อมันเล่นเหรอครับ แล้วพอดีเราได้ออกมาจากห้องเราแล้วเราได้ยินเสียงแบบ classical แล้วแบบไป
อ๋อ
เมื่อกี้ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
เป็นแบบ คีย์โซปราโนมากครับ อันนี้เล่นเพลงอะไรอะครับ
เป็น duet เชลโลครับ
แต่ขอลองอีกสักหน่อยอีกแต่นิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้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 
ว้าว เยี่ยมมากเลยอ่ะ คือแบบหัวรำลึกถึงสมัยก่อน ตอนที่เรียน classical ที่มหาลัยใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆก็เนี่ยเรียนเชลโล เรียนไวโอลินวิโอลาอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ยินทุกวันทุกวันทุกวันแล้วแต่พอจบเราไม่ได้ยินเลย วันนี้รู้สึก ประทับใจ แบบว่าเพราะมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจ ก็เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับที่ให้เข้ามา บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับ FC ครับ FC ครับ
เอ้ยแต่ก็ไม่เคยได้ยินเสียงเป๊กทำ ตะกี้นะไหนอีกทีดิ
กูก็ทำไปเรื่อยๆมึง ไม่รู้ถูกคีย์หรือเปล่า
ถูกได้
มั่วๆเป็นไก่กุ๊กกุ๊ก อันนี้ทางลัดพาไปดูตามห้อง VIP นะครับ
อุ้ย
โอ้โห นี่มันคือแบบเวทีที่อลังการที่สุดเลยนะเนี่ย ตรงนี้ทุกคนอยากจะบอกว่าตรงนี้คือสระ ว่ายน้ำยาวไปตรงนู้นหมดเลยนะครับ
อ๋อที่เขาปิดไว้ตรงเนี้ยเหรอ
ที่เขาปิดไว้นั่นคือสระว่ายน้ำหมดเลยสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำคือจอจะใหญ่ที่สุด อันนี้โอเคก็เป็น บรรยากาศ Impact นะครับไป อันนี้ห้อง VIP นะครับก็เดี๋ยววันจริงก็จะมีโต๊ะและ มีของทานสำหรับ VIP แล้วก็เป็นสปอนเซอร์
อ๋อ
นะครับแล้วจะมีห้องน้ำที่ผมต้องเป็นของ อันนี้ชั้นหนึ่งไอ้ชั้นสอง
ชั้นสาม
ชั้นสาม
มันมีชั้นสี่ด้วยแต่
ไปชั้นสี่ปะ อันนี้คือฝั่งดอยนะครับ แต่คือจะบอกว่าดอยเนี่ยผลิตคิดว่าจังหวะที่อยู่ได้เราได้อยู่ดอยเนี่ยมันเป็น มุมมองที่เราได้เห็นทั้งโชว์ทั้งคอนเสิร์ตมันได้ดูภาพรวมภาพประกอบองค์ประกอบทุกอย่างเลยครับเนี่ยได้ดูว่าเนี่ยสระว่ายน้ำเขาเนี่ย ดูว่าแดนเซอร์เต้นกันยังไง
โอ้โห
ซึ่งดอยเนี่ยมันจะมีดอยกว่า เราก็คือดอยเขาขึ้นมาอีก
คือ exclusive สุดๆเนี่ยเขากำลังซ้อมกันจริง
แล้ว เราจะได้เห็นหมดเลยนะครับ ก็ภูมิใจมากๆนะครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตของพี่ๆทุกคนนะครับที่จัด ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แล้วเราก็ให้ผลิตได้เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เพื่อนก็ให้มารีวิว Impact เนื้อยังจำไม่ได้
ๆเราอยากให้รีวิวแบบคอนเสิร์ตนี้ไม่ใช่ Impact
เอาละ เดี๋ยวเราไปดูว่า ดอยที่สุดเท่าที่จะดอยได้เนี่ย มันคือตำแหน่งไหนและตำแหน่งนั้นจะเห็นอะไรบ้าง
นี่เคยเห็นไฟ follow ใหญ่ขนาดนี้
พี่ครับ สวัสดีครับ ชื่อเป๊ก เป๊กแสดงอยู่บนนี้ ตอนที่
อ๋อ
ไม่ต้อง follow ผม เดี๋ยวผม follow เอง โอเค
เดี๋ยวเขาก็ไม่ follow จริงๆหรอก
ไม่ต้อง follow ผมนะ follow ไปพี่เอง ซึ่งเป็นอะไรที่ผมยังไม่เคย ไปเลยเหมือนกันยังไม่เคยขึ้น
ลองไปดูบรรยากาศสิ
ผลิตอยากขึ้นไปตรงนู้น
ระวังระวังระวัง
โห แล้วได้เห็นมุมกว้างอย่างเงี้ย ดีมากอ่ะ ไม่ต้อง follow เลยครับ
ทีนี้มืดทั้งเวทีเลยนะ
มืดทั้งเวทีเลย
โห ขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าดอยจริงๆแล้วดอยดี ราคาไม่แพงแล้วก็
ได้เห็นบรรยากาศ
เนี่ย
ครบนะ
ครบเลยครบองค์ประกอบ
น้องต้องจับดีๆนะ เพราะว่ามันชันค่อยเดินไม่ต้องรีบมัน
ใช่
ชัน
เพราะว่าถ้ากลิ้งมาก็ไปด้วยกันหมดนะ
คือถ้าเกิดปวดฉี่เราก็คง ไม่ได้ไปฉี่บ่อยๆก็คือเราอาจจะขึ้นไม่ถึง
เขามีห้องน้ำอยู่ เอาให้ถึงที่อีกไม่กี่ขั้นเองพาผลิตพิชิตยอดดอย
ผู้ผลิตเอ้ยผู้พิชิต ยอดดอย
เดี๋ยว
โอ้ my god
เอ้ยไม่แต่ตรงนี้สวยนะ มันไม่ได้แย่นะเนี่ย
ไม่ใช่แย่
มันดี
มันดีมาก
มันครบองค์ประกอบมาก
ก็คือมันแล้วแต่ความต้องการแต่ละคนก็คือแบบสมมติถ้าเกิดอยากจะเห็นศิลปินใกล้ๆก็ อาจไปที่นั่งบัตร
ข้างหน้าเนอะ
หน้าเลยนะครับที่นี่เก่ามาก เหมือนไม่ใช่เมืองไทยเลย
เนอะสวยมากเลย เออ จะได้รู้
จังเลยที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งของ Impact Arena ที่เขาจัดศิลปินทั้งโลก ต้องมาที่นี่ ต้องขึ้นลิฟต์ตัวเดียวกับเราด้วยเย้
ไม่เขาอาจจะขึ้นบันไดก็ได้
หาฟิว แล้วแต่เลย พูดเลยนี่ตามใจแล้วนะ
ไม่ อันนี้ไม่ได้ตามใจกูนะ ตามใจ
แต่ไม่
คนดู
กล้ายืนเต้นนะ
คาโลคือปุ๊บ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 อย่างนี้เลยนะครับ ลองเต้นกัน
เพื่อ อ๋อ แต่คนอื่นเขาก็เต้นกันเนอะ
เออได้ว่ะส่วนใหญ่จะไม่เต้นแรง
มันชันมันชัน
ก็คือ
นั่งเฉยๆดีกว่า ถ้ากลัว
ใช่เราลองไปดูตรงนู้น นี่เหมือน ดูแบบดูทีวีอยู่อะดูแบบอะไรไม่รู้อะละครเวที แล้วที่มาได้ไงนี่คือ CG หรือว่านี่คือตัวจริงอะ
อันนี้ของจริงของจริงนูนมาเลย 3D 3D
โอ้โห คนลุกเลยว่ะ มีหันหน้าได้นะครับ อันนี้มันใช่หรืออันนี้
นะ ไหนที่
อันนี้เลย
ไหนเบอร์อะไร
เบอร์6 โซนคือแถว
โซนเค
R เบอร์6
ก็เดี๋ยวคน
คือตรง แนวเลย
ตรงกลางเลย
นี่เลย
เอ๊ะเบอร์อะไรไหนดูซิ
6 7 8 โซนนี้เลยจุดหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเรียกว่าเป็นหัวใจของโชว์
อ่า
ของคอนเสิร์ตนะครับนั่นก็คือ Control นะครับ ควบคุมแสงสีเสียงและ Sound และ Lighting และกราฟิกทุกอย่าง
อืมอ่ะเดินก่อนดีกว่า
ไปแนะนำว่า ถ้าดื่มมาอะไรเงี้ยก็นั่งข้างล่างดีกว่านะจะได้ไม่เป็นการลำบาก
ไฟสวยเนาะ
โหดูดิ
นั่นน่ะมันต้องเป็นมุมอย่างนี้เนาะ
production ของเมืองไทยนะครับ คือไม่แพ้ที่ไหนในโลกเดี๋ยวข้างหน้าเปิดตัวตรงนี้ครับตรงนี้แล้วเป็นไปนู่นเลยผมจะบอก ครับว่า อยากมี พี่ของผมไม่ต้องสว่างมากนะ เพราะเดี๋ยวมันติดนะ เอาฟิลเตอร์แบบสีใส่ฟิลเตอร์หน้าใสให้ด้วยแล้วก็
ใคร follow เฉยๆไม่ใส่
นี่คือทางออกป่ะ
ไป control ใช่ไหม
สมัยก่อนตอนเด็กๆอะครับ ชอบมาดูคอนเสิร์ตของแกรมมี่เพราะแกรมมี่จะให้มาดูคอนเสิร์ตของรุ่นพี่ ทุกๆคอนเสิร์ตก็คือเขาจะให้บัตรมาแต่เราก็ไม่นั่งเราก็วิ่งวนไปทั่วไปหาเพื่อนตรงนี้ไปหาเพื่อนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่เป็นศิลปินฝึกหัดเขาก็จะให้ บัตรมาดูศิลปินว่าแบบ เขาโชว์กันยังไงอะไรเงี้ยเขาการแสดงเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะ วิ่งไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยสนุกดี ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งที่พิเศษนะครับก็จะมีกระจกซึ่งห้องนี้ถ้าเกิดอยากจะ อยู่เนี่ยก็คือ
ก็สปอนเซอร์แหละ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์หรือญาติศิลปินใดๆ
มีห้องน้ำมีอะไร คือถ้าเกิด อยากส่วนตัวก็มองกันนั่งเก๋ๆตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเก๋ไม่ไหวแล้ว อยากเต้นต่อตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้จะเต้น safe สุดแบบ ทั้งหมดก็จะเป็นห้องกระจกนะครับเป็น20ห้องนะครับแต่เราจะไปดู control ตรงนู้นนะครับดูคนวงการว่าพี่ตินาต้องทำอะไรอะไรเงี้ย ตอนแรกผลิตจะต้องไหว้พระที่นี่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นี่ทุกคอนเสิร์ตทุกครั้งครับ ออกได้ไหมครับพี่ซัน
ถ้าบอกไม่ได้ก็คือกลับขึ้นไปนี่
ก็คือผมไม่ได้และ แบบมึงว่า
กระโดดข้ามรั้ว
อ้อมไหม
กระโดดข้ามรั้ว
ไม่ตอนแรกเมื่อกี้เราไปเดินไปซื้ออาหารช้อปปิ้งเข้าทางด้านหลังเขาบอกว่า
ไม่ให้เข้าเหรอ
ขอดูบัตรหน่อย
จริงเหรอ กู
ทำไมไม่ไรอ่ะไม่มีไร
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรค่ะ
ยังไม่ขึ้นใช่ป่ะ
ยังค่ะ
เมื่อไหร่จะได้ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวลงน้ำเลยค่ะ
ลง งั้นกลับบ้านก่อนได้ไหมอ่ะ
มันหนักนะคะกลับไปค่ะ
โอ้โหเนี่ยมากินทุก
เนี่ยจะไป control พาไป control หน่อย
ห้องสวัสดิการ
เลยครับการเสิร์ฟน้ำแดง
ใช่ค่ะน้องเติมกับน้องเต็มเขามีชื่อนะคะ
เฮ้ย เออว่ะ
เขามีชื่อไม่ใช่ไม่มีชื่อนะคะเขามีชื่อ
เอาของทานมาให้เพื่อนดีกว่า
ไม่ได้ของ
เราจกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอทานอาหารได้ไหมครับได้เลยเพราะเพื่อนยังไม่ทานเลยทั้งวันเลย กะเพรากรอบไข่ดาว0% 10 เดือนโอ้โห จิ๋มอะเย็นตาโฟผัดแห้งทะเลอันดามันนะครับ หมูผัดพริกไทยดำไข่เจียวหมูสับเฉยๆไก่ต้มน้ำปลา
มันหมดแล้วอันนี้คือข้าวผัดต้มยำ
อันนี้ข้าวผัดต้มยำแต่ก็น่าทาน
อันนี้จริงจังแล้วเนี่ย
คือน้ำลาย
ดูสระว่ายน้ำไหม
ไปดูสระว่ายน้ำ
ใต้เวที
ได้หรอ มีหรอ
เอออู้นี่ไงตัวใหญ่ๆนี่ไงเป๊ก
เฮ้ยนี่คือของจริงไม่ใช่ CG นะครับ ทางเข้าใต้เวทีนะครับ
ว้าว
อุ้ย คิดว่าบ่อน้ำใหญ่มากนะเนี่ย คอนเสิร์ตพี่ติ๊นาเนี่ยก็คืออลังการมากนะครับมีน้ำพุเลย
อ๋อมี
มีทั้งหมดกี่บ่อ มีกุ้ง
มีหอยมีปูมีปลาแล้วก็มีไข่ที่มันวัดงานวัดนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาไปจมบ่อ บ่อกลางกลางไหนกลางใจคนหรือกลางนากลางบ้าน
อันนี้บ่อซี
กลางใจเรานะบ่อซี บ่อซีแปลว่าไม่เห็นนะครับ
บ่อเห็นใช่ไหม
ทำไมต้องซี
ก็จะได้เห็น
แล้วพี่เขาเก็บไงเนี่ย
เขาตอนไอเก็บแบบไม่เป็นห่วงแต่ตอน
เสียบ
เดี๋ยวก็ไปเก็บยังไงให้มัน complete ตรงนี้คือแบบเป็นจอ LED screen ตรงนี้เป็นไฟน้ำพุตรงนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวเราพาไปเจอ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับนี่ก็อยู่ไหมอ่ะ อาหารเต็มเลยข้างล่างตรงนู้นเอ้าโอ้โหเดี๋ยว ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับอีกหนึ่ง part นะครับวันนี้เราได้เกียรตินะครับจากวง Extra Band
ได้รับเกียรติ
ได้รับเกียรติ จากวง Extra Band นะครับ อันนี้คือชั้นหนึ่งนะครับที่ทุกคนเดินเข้าประตูมาทุกคนจะได้เจอ นี่เลยคอนเสิร์ตที่นี่เลย พาไปดูว่าชั้นหนึ่งแตกต่างกับชั้น3 4
ทุกอย่างก็เป็นคนละมูดคนละอารมณ์มันเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้มันคือแบบได้ใกล้ชิดกับ ศิลปินที่ชื่นชอบแล้วแดนเซอร์ความอลังความปังเดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมมองของ กล้องและ เขาเรียกว่า control ที่เขาต้อง control ยังไงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ ผลิตพาทุกคน ใจมาดูว่า control ทำอะไรได้บ้างอันนี้คือเป็นหัวใจของคอนเสิร์ตเลย ตรงนี้เราทำอะไรบ้าง แล้วตรงนี้ sound กราฟิก
แล้วก็กราฟิกขึ้นจอ
อยู่ข้างหลัง
อ๋ออยู่ตรงนี้ทั้งหมด
แต่ว่าถ้างั้นไฟผมของตรงของผมขอแบบไฟส้มแล้วก็แบบ หน้าเนียนเหมือนผมชัด
ไปรบกวนพี่กันละไป
รบกวนแล้ว สวัสดีครับ ก็คือดูแลผลิตมา หลายคอนเสิร์ตมากตั้งแต่เพลง ครับผมคิดว่าขอรอหล่อนะ กล้องเกิ้งอะไรแบบขอมุม สองแสง ได้เลยครับคิดเป็นรถแสงของข้างบนหมดละ ขอแนะนำทุกคนนะครับพี่เอ็ดดี้นะครับ เป็นคนที่ จุดประกายให้มีคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับความอลังการ มาจากเฮม อ๋อ มา
Oh my god หาชิมา
You is that you?
Oh yeah เอาอีนี่พูดภาษาอังกฤษกูพูดภาษาเกาหลีโอ้
Is that you?
เย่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 
เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะเป็น พา
ไปเลยไปเลยไปเลย
อันนี้คือที่ตั้งของพี่พา
อะถูก
นะครับคือ on the floor
มา
yeah on the floor
And everybody get on the floor.
on the floor
And แต่อันนี้มัน pre-show on the floor get on the floor get on the floor everybody put your up on the floor
the floor แม่ ลูกแหละ
on the floor นี่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะเนี่ย
แม่ลูก ไม่ได้ซ้อมด้วยนะ
ฮะ ไม่ได้ซ้อม
ไม่ได้ซ้อม
live
อันนี้ก็เป็น mini stage นะครับเราจะเดินทางไป main stage ได้อันนี้เลย แต่ว่ามีบ่อนะครับเราต้องลงมา
เอ้ย <laughs> ดี
ข้างบนข้างล่างนี่เป็นน้ำหมดเลย
ทำ อ๋อนี่เป็นตะข่ายนะครับ
ใช่อันนี้ก็เป็นแค่ทาง เดี๋ยวเราต้องขึ้นข้างบนแล้วก็ไปกับ นี่ครับเชิญทางนี้ครับ
ไอ้ที่เขาติดไว้ที่พื้นนี่คืออะไรบ้างครับอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือเป็น mark นะครับว่าแดนเซอร์ต้องมาอยู่ตำแหน่ง7 6 5 4อะไรเงี้ย ก็เป็นตำแหน่งที่แดนเซอร์ต้องอยู่แล้วก็ศิลปินต้องอยู่ ทานอะไรครับ มีของทานเต็มเลยที่ห้อง อันนี้ก็คือเป็นห้องดำเนินการกลับมาที่เดิมวนเวียนกันอยู่ตรงนี้แล้วก็เรียกลิฟต์ขึ้นไปชั้น3
นี่ลิฟต์ตัวนี้ใช่ไหมที่บอกว่า
ทุกคนต้องขึ้น
ใครๆต้องมา
Blackpink Coldplay Rihanna Maroon 5 Bruno Mars พี่เบิร์ดพี่ตินาพี่ดาภาคือทุกคนนะครับ ผม บางทีผมไม่ค่อยขึ้นผมเดินขึ้นลิฟต์ อันนี้กูไม่เคยแบบ เดินรอบขนาดนี้เลย
ครั้งแรกเลยเหรอ
ไม่ กว่ากูจะได้เข้ามาที่นี่ก็ ยากละได้คนมา
วนรอบหนึ่งยากกว่า
ยากกว่าแล้วกูไปดอยมา
นี่ลิฟต์ตัวนี้ใช่ไหม ไหน
ลิฟต์ตัวนี้ที่ทุกคนต้องเข้ามานะครับใครเป็นแฟนลิงอยู่ตรงนี้ใครเป็นแฟนของแพนด้าอยู่ตรงนี้แฟนคลับแบบชื่ออะไรนะ ตอนนี้เป็นสไตรเกอร์
ไม่มี
ไม่ได้มีชื่อนะไม่มีแฟน
อ๋อใช่ใช่ เอ้ยอันนี้ดีนะ
และนี่นะครับ ก็คือ 2 ชั่วโมงที่อารีนาที่เราไป รีวิวมาว่ามีอะไรบ้าง ใครบอก น้องเนียใคร น้องเนียคนเมื่อกี้ไหม ไม่ใช่ละใครมึงอ่ะใคร
ไปพวกเราครับ
ไป
เข้าพี่
อันนี้ดี เกิด ใน
มา เดี๋ยว อันนี้อาหารขนมที่อร่อยที่สุดแล้ว
อะไรอ่ะ
Krispy Kreme